สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆหรือว่าลงคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้ย่ออินเตอร์ว่าซั่นจ้างวดที่แล้วย่ออินเตอร์เพิ่นให้ ห้าสองแปดเข้าตัวโตดเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ให้สองแปดออกข้างล่างเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าย่ออินเตอร์เพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้ย่ออินเตอร์เพิ่นให้มาจ้ะพิจารณาก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นมาแบบใหม่เพิ่นลงชื่อเพิ่นพร้อมเนาะจ้า วันนี้ย่ออินเตอร์เพิ่นให้มาบ่รู้ว่าเป็นของแท้หรือบ่แท้กะเบิ่งก่อนเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้บ่น่าสิปลอมเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นบนศูนย์กับห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ฟันศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะสองตัว สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์สามว่าซั่นจ้าโตกันเพิ่นว่าซั่น สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่และสี่ศูนย์แปดสองตัวสี่ศูนย์ สี่แปด แปดศูนย์ว่าซั่นข้างล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องข้างล่างย่ออินเตอร์เพิ่นบอกว่าเด่นสามกับศูนย์ฟันสามว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวเก้าศูนย์ สามแปดและสามห้าบนเน้นๆสี่ศูนย์แปดและสี่ศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ล่างก็สามแปดมันทำแมงทำแมงอยู่เนาะจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าคัน คันเป็นของจริงกะ บอกสู่ยายไพศรีฟังเนี่ยเนาะจ้าเพิ่นมาแบบใหม่เนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาซอยกันว่าจริงหรือปลอมเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะเป็นแปลกๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางย่ออินเตอร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่เพราะว่าเพิ่นมีคนปลอมมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของเด่นบนล่างของพี่หนวดใจดีว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอากานานที่ล่างอย่างเดียวก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าสี่ตัวเพิ่นก็ให้มาแปดสามแล้วก็หกเก้าว่าซั่นเพิ่นจับเน้นๆก็คือสามเก้า แปดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าล่องแปดหกกับสามหกว่าซั่นจากแนวทางพี่หนวดใจดีมาบนก็ได้มาล่างก็ได้ส่วนมากจะล่างเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็จับคู่เน้นก็คือสามเก้าและแปดเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นแอดลัดเกตแก้วซีรีเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นให้สองเนาะจ้าออกแปดสองว่าซั่น มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้หยังมาแน่เนาะจ้าเนาะเด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มา หนึ่งสองเจ็ดแปดว่าสั่นมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นว่าดับบน ดับบนล่าง เอส เค อี ว่าสั่นดับบนหาว่าสั่นการงวดที่แล้วดับสี่พานเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับล่าง เจ็ดว่าสั่นจ้างวดที่แล้วดับเก้าเอาอยู่งวดนี้ดับเจ็ดล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทาง เอส เค อี ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าปักหลักหน่วยว่าสั่นปูใช่ว่าสั่นงวดที่แล้วปักหลักหน่วยบนเพิ่นให้แปดว่าสั่นจะออกสองห้าแปดเนาะจ้างวดนี้บ่เบิ่งว่าเพิ่นให้หยังมาหน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หลักหน่วยบนว่าสั่นสามเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นกะพี่น้องมีหลักสิบดีกะจวดจาดใส่ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าสั่นอันนี้ก็ของแอดปูชัยคือกันเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นให้หากับแปดเนาะจ้าพี่น้อง ออกแปดเนาะจ้าเข้าแปดออกแปดสองว่าสั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าปูชัยให้หยังมาล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นล่างว่าสั่นจ้าปูชัยเพิ่นว่า เก้ากับศูนย์ว่าสั่นมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยเก่าเนาะจ้าพี่น้องกะผู้ใดติดตามแนวทางของปูชัยอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขเด่นและเลขดับว่าสั่นของอาจารย์ธเนศเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว เดินดีว่าสั่นเด่นเดินดีงวดที่แล้วเพิ่นให้ดับเอาอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะเลขดับล่างว่าสั่นเจ็ดกับหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเลขเด่นล่างสอง สาม สี่ ห้า หกเลขเด่นบนกับแปด หกกับศูนย์ว่าสั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์ธเนศเนาะจ้าเลขเด่นและเลขดับว่าสั่นจ้ามีทั้งเด่นล่างและเด่นบนเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์ธเนศอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวฟ้าไหม้ว่าสั่นจ้างวดที่แล้วให้หนึ่งห้าแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องออกห้าแปดเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดฟ้าไหม้เพิ่นให้หยังมาเนาะจ้างวดนี้แอดฟ้าไหม้เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวว่าสั่นหาหนึ่งหกว่าสั่นจ้าพี่น้องกะผู้ใดติดตามแนวทางของแอดฟ้าไหม้อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้คนหลังเขาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหกธันวาเนาะวิ่งรูดหากับหกว่าสั่นจ้าสองตัวห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด หกแปดว่าสั่นข้างล่างเพิ่นก็ให้มาหกสาม หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเก้าสี่จากแนวทางคนหลังเขาจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของทรัพย์เศรษฐีว่าสั่นจากคู่โต๊ดบนเนาะจ้าคู่โต๊ดบนงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าแปดสองเนาะจ้าเนาะออกห้า ออกสองห้าแปดเขาคู่โต๊ดแปดกับสองเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ห้าสาม หกสาม และเจ็ดสามจากแนวทางคู่โต๊ดบนทรัพย์เศรษฐีจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางแอดสุยพสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าสิบหกธันวาเนาะ เพิ่นให้มามีศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองเจ็ด สองแปดและเจ็ดแปดว่าซั่นผู้ใดติดตามแนวทางของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของคนใจรักว่าสันจ้าเพิ่นว่าคนใจรักเพิ่นให้มาเด่นบนล่างว่าสันศูนย์สามหกว่าสันเนาะจ้าเนาะคนใจรักเพิ่นให้มาสามตัวก็สามศูนย์หก แปดศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่สาม แปดสี่ศูนย์และสามศูนย์เก้าว่าสันจากแนวทางคนใจรักว่าสันพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางคนใจรักอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าช่างโนดสอบคำนวณว่าสั่นงวดที่แล้วให้เก้ากับสามหลุดว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นว่างวดนี้มาเบิ่งจ้าเพิ่นให้มาเด่นว่าสั่นเพิ่นให้มาเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งบ่ล่างกะบนว่าสั่นจากแนวทางช่างโนดชอบคำนวณว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ยายผาว่าสั่นจ้าแนวทางของยายผาเนาะจ้าพี่น้อง กลุ่มเด่นบนว่าสั่นยายผาเพิ่นว่าเนาะ หนึ่งห้าหกเจ็ดว่าสั่นกูตัวเพิ่นก็มีห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าสาม กันแปดหก สองหกหนึ่งหกและสี่หกว่าสั่นดึงเด่นว่าพี่น้องหนึ่งกับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นยายผาเพิ่นบอกว่าเพิ่นรักหนึ่งห้าเจ็ดว่าสั่นจ้าจากแนวทางของยายผาเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะจากผู้ใดรอแนวทางของเอ็ดยายผาอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ผีเสื้อเทวดาให้โชคว่าสั่นจ้างวดที่แล้วให้แปดห้าเข้าแปดห้าเนาะจ้าเนาะ ออกห้าแปดข้างบนว่าสั่นงวดนี้เพิ่นให้มาจ้ะสิบสองธันวาว่าสั่นเนาะเพิ่นก็ให้มามีแปดสาม ห้าสาม ห้าหนึ่ง ศูนย์หก และศูนย์สามจากแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะถ่ายคลิปนี้ยายแพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ ยายแพรสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายแพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะมื้อนี้ยายแพรสีกับพาพี่น้องมาเที่ยวอยู่อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลเนาะจ้ะพี่น้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดกลับมาบ้านเนาะจ้ะพี่น้องกะ มื้อนี้พามาเที่ยวไกลเนาะจ้ะฮอดร้อยเอ็ดกักเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า